โอเคนะครับผมก็วันนี้ผมมาแจกไอ้นี่นะฮะ แจกอะไรวะ แจก KR นั่นเองนะครับผมก็ รอกันไปนานปะนะครับก็ รอกันไปนานสิท่า ที่ผมห่างหายไปนานนี้ก็เพราะว่า ผมมี sub ถึง6 sub แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็รอจะแพ็ค mod pack มาก่อนนะครับก็ตอนนี้เขายังพี่ผมยังไม่โหลดมาให้ผมเลยครับก็พี่ผมยังไม่มีเวลาว่างนะครับผมอันนี้ผมเอามาจากพี่ผมนะ เองนี่ครับผม เป็นพี่ นะครับก็อย่าลืมฝากกดตามพี่เขาด้วยนะครับก็ พี่ผมเพิ่งเอามาให้วันนี้นะครับผมเมื่อ สักครู่นี้นั่นเองนะครับผม มานะครับมันมี2ตัวนี้ครับคุณตัดไปตัวหนึ่งนะครับผม TXD นะครับผม Android Data Com The Rockstar Game นะไฟล์ TechBB นะครับผมวางเลยครับ น้ำเขียวครับนะครับตกนะครับก็รอมันเด้งนี่ครับผม โอเคนะครับมันนี้มันคืออะไร ไอตัวนี้มันคืออะไรนะถ้าใครรู้นะก็ลิงก์ชั่นมาเลยนะครับผม นะคะถ้าใครรู้เดี๋ยวผมก็จะลงประมาณสัก2ตัวนี่แหละครับผม ก็ให้คุณไปดาวน์โหลดตัวนี้มาเดี๋ยวผมให้ลิงก์คลิปชั่นไว้ไหมไม่ให้นะครับผมเพราะผมบอกไปนานแล้วไงครับก็มีคน add ถามมาหาผมใน ID Line ครับมีเพื่อนผม add ถามมาครับ อ้าวกดผิดกดโทร กดอันนี้ครับ FTA ถามครับ N R G R G 500ครับผมก็อันที่2ครับ จะไม่ บางคนบอกว่าอ้าวทำไมพี่ไม่รีวิวเลยอ่ะ รีวิวแบบตรงๆด้านๆด้าน ด้านไปเลยครับผม ก็โอเคครับถ้าที่ผม ไม่รีวิวแบบอะไรนะแบบไม่สอนลงนี่จะมีคนด่าผมนะครับผมก็ เป็นไม่ใช่เป็นช่องครับก็ไม่ได้ทำช่องนะครับก็เขาจะด่าผมว่า อะไรนะ นะครับก็เดี๋ยวเราลง2ตัวเลย d อะไรวะ D อะไรนะครับก็เดี๋ยวเราขอ สักครู่หนึ่งก่อนนะครับผมไม่รู้ครับว่าตัวนั้นอะไรเดี๋ยวผมจะลงต้อง D เอ้ยไม่ใช่ โอเคนะครับผม A เคครับผม ไม่มีทำนะครับ ก็นี้ไม่รู้เรื่องครับว่ามันคืออะไรนั่นเองครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรา เข้าเกมกันเลยนะครับผม ก็ไปโหลดตัวเกมมาก่อนนะถ้าใครไม่ได้นี่เดี๋ยวผมก็จะช่วงสอนโหลด150 subscribe นะครับไม่เอาดีกว่า30 subscribe ครับเดี๋ยวผมก็จะสอนเลยครับโอเคครับมาถึงแล้วนะครับผม นะครับผม อาจจะไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยทีด้วยกันนะครับผม ก็วันนี้ผมมาแจกมอดนั่นเองครับที่ทำไม ผมอะไม่แจกก็เพราะว่าผมรอ subscribe มันขึ้นนะครับผมเลยผม ก็รอ subscribe มันขึ้นหน่อยๆครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม GTA แล้วนะผมมันเบื่อนะครับผม ต้องลงอะไรหลายอย่างอีกครับผม เรามาดูไฟก่อนนะครับผมว่ามันเป็นไฟอะไรครับ ครับผมไม่ชอบ โอเคนะครับผมก็มาตอนนั้นสอนทำปุ่มไปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะถามทำปุ่มเหมือนเดิมครับผม การขึ้นการขึ้นลดลด ลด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 อ้าว เอาผมแหลกครับตอนนี้ผมแหลก โดนกดอะไรเข้าเองครับผม โอเคครับผม โอเคครับก็ขออภัยทีด้วยครับผม อ้าวมันเป็นอะไรเนี่ยครับ โอ้ GTA มันเป็นอะไรเนี่ยครับก็ขออภัยครับคลิปนี้อาจจะนานหน่อยครับผม ก็ถ้าผมไม่ทำคลิปแบบตอนเริ่มต้นมานะผมก็ป่านนี้ผมได้เป็น ผมก็เข้ามาในเกมนี้ตั้งนานแล้ว โอเคนะครับถ้าบางคนถามว่าหาขายกันไม่นานนะผมก็ไปทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรครับดู YouTube ไปวันๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรก็ช่วยพ่อบ้างช่วยแม่บ้างครับบางที นะครับก็ไม่อยากทำอะไรมาก โอเคมุนรถที่โอ่งคุณขึ้นมาครับ เป็นพาสปอร์ตของท่านขึ้นมาแล้วเองครับผม เป็นอาจีห้าแล้ว รอสีโหลดครับ โอเคมันอาจจะแหลกหน่อยนะ สีเมื่อไหร่จะโหลดเนี่ยขึ้นรถก่อนนะ ไม่สนใจค่ะ โอเครอสีโหลดเท่านั้นแหละนะครับ โอเคสีโหลดไฟละ แบบสีโหลดสีครับ โหลดไฟมาแล้ว อ๋อแหลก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 เอาทำไมผมเกลียดไอ้เจ้าตรงนี้มากข้างๆ โอเคครับ แก๊ปมันเป็นไอ้นี่ครับ KR46 นะฮะเป็น KR46 นั่นเองนะครับมา ลองเดินครับลองเดินข้างหน่อยลองเดินยางสักหน่อย เดี๋ยวรอค่ะ เสียงแดดเลยอ่ะผมถามจริงเนี่ย ไฟมันอยู่ใต้ท้องรถครับอย่า เดี๋ยวนี้เคสไฟอยู่ท้องรถครับไม่ไฟอยู่ด้านบนแล้ว บ๊ายบาย ใครมาเนี่ย